จะมาดูน้ำตกนะคะแต่มา มาหน้าร้อนมาก
น้ำน้ำมี
น้ำตกผาแดงซับพลู เฮ้ยสวยอยู่นะ
สวย
แต่แค่ไม่มีน้ำ
ถ้ามันมีน้ำอ่ะ เห็นนะอยู่แกมานะ
ถึงแล้วค่ะ
เห็นไหม
แล้วก็เดินมาถึงแล้วนะคะ น้ำตกผาแดงซับพลูค่ะ ที่ตำบลซับสนุ่น อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ
โอ้มากเลย
ใส่เสื้อชมพู
ไอ้นางสีชมพู
แต่มาเดินเข้าป่า
เส้นทางธรรมชาติครับ
จะมาดูน้ำตกนะคะแต่มา มาหน้าร้อนมาก
น้ำน้ำมี
น้ำตกผาแดงซับพลู
ก็เราก็ต้องถ่ายตอนที่ตอนมาแบบไม่มีน้ำกับมีน้ำ
มาเที่ยวน้ำตกยังไงไม่ให้มีคนมาแย่งมาแย่งซีน
ตอนแรกจะไปแถวน้ำตกมวกเหล็กนะคะ
ไม่มีคนมาแย่งซีน ก็ต้องมาหน้าร้อน
ตั้งใจจะไปมวกเหล็ก คาดว่าคนเยอะแน่ๆ มาน้ำตกที่ไม่มีใครแย่งเรามาเพราะว่า น้ำไม่มี
อ้าวแล้วคันนี้เขาไปไหน
ทางนี้ไปน้ำตกแน่นะพี่ปุ๊
ตรงนั้นมันไปแค่นั้นเอง
เอาเหรอ
นี่มาผมก็มานะกุฏิ
เขาเอายางมาแบบอันนี้เลยอ่ะ
วันนี้พามาผจญภัยค่ะ
เดินป่าค่ะ
เดินป่านะคะ ไม่เดินขึ้นบันไดก็เดินป่า
เดินป่าที่แบบว่าเขามีทางให้เราเดิน นี่ว่าน้ำไม่มีจริงอ่ะ
ถ้ามีน้ำน่าจะสวยนะ
ปกติน่าจะเป็นทานน้ำมา
มา
อืม เนี่ย น้ำไม่มีจริง
โอ้ปีนี้แรงมากเลยอ่ะ เธอ ถ้าเกิดพี่มาบอกว่าเป็นสาวน้องแต่ต้องเดินไม่ต้องคนนี้หนีเลย ฝั่งสองที่
เฮ้ยวันนี้เดินดีเนาะพี่ปูเนาะไม่เมื่อยอ่ะ
ฮะ
ออกกำลังกายแล้วเดินดีเนาะ
เอาเบาเนี่ย ถามมันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่ว่า มันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะอะ
นี่ไงน้ำตก
ไหนอะ
นี่ไงหินเต็มเลย
ไม่ใช่อะ
นี่ไง
น้ำสดหมดเลย
โอ้ย
ที่เราอ่ะ มาน้ำตกที่เขาไม่เดิน
เที่ยวน้ำตกยังไง ไม่ให้
ฮะ
ไม่ให้เจอคน
เออ
ก็มาเที่ยวน้ำตกที่ไม่มีน้ำไงคะ นี่ค่ะ
ไม่มีคนแย่งด้วยเห็นไหม
เนี่ยมันมาทางนี้ก็มีนะเนี่ยน้ำอ่ะ แสดงว่าถ้าหน้าน้ำจริงๆ
นี้มันต้องมีฮะ ฝนตกหนักๆสักสองสามครั้งเนี่ยมีแน่น้ำ
ถ้าหน้าน้ำจริงๆน่าจะออก อันนี้ถ้าเดินในทางแนวราบก็จะเหนื่อยน้อย
โอ้เดินได้แน่นจริงๆพี่เรา
เราต้องฝึก โอ้โห หน้าน้ำหน้ามามาก บอกเลยเลย
โอ้
สำรวจเส้นทางก่อน
ใช่
ถึง
เส้นทางค่ะ
ถึงยังคะ
ยังค่ะ อีกนิดนึงค่ะ
ประมาณสักครึ่งทางได้ก็ได้
อะไรครึ่งทางอยู่เดินต้องไกลแล้วนะ
เหมือนมีคนเข้ามาขายของเลย
อ๋อสำลันไปตอนไม่มีน้ำแล้วก็มาตอนมีน้ำ
เออพอตอนหลังได้ไหมน้ำเพียบเลย สวยอีกต่างหาก อ้าวมีคนอยู่
ฮะ
มีคนอยู่
เขามาเหมือนเราเนี่ยเหรอ ถึงแล้วเหรอ
มีน้ำเหรอคะ
ไม่มีครับเดินถ้าเดินไปนู่นก็อีกไกลเลยเนี่ยผมก็เลยเพราะว่าไม่มีน้ำเนาะ
เหรอ โอ้ มันเดินไปอีกไกลไหมคะ
นับเก้าก็ได้
อุ้ยแต่ตรงนี้มันมีน้ำนะจ๊ะ
อาจจะมีแต่มันไม่ไหล
ใช่
นิดหน่อยอาจจะมีนิดหน่อยอะไรเงี้ยเห็นไหม
มีมันมีนิดนึงเหมือน
น้ำขัง
นี่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นมันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันไม่ไหลลงไปข้างล่างละ
เพราะว่ามันไม่สามารถล้นได้ค่ะ
ยากจังเลย เดินตัวปิวจ้ะ พี่ปูเดินตัวปิวไม่รอใคร เฮ้ยสวยอยู่นะ
สวย
แต่แค่ไม่มีน้ำ
ถ้ามันมีน้ำอ่ะ
อันนี้ก็พามาดูหน้าผาไง
เห็นนะยูแกมา
ถึงแล้วค่ะ
เห็นนะยูแกมาหลายรอบอ่ะ
สวยนะแต่ว่าไปถ้าถ้ามีน้ำตกอาจจะสวยมากเลย
ต้องมีน้ำโห ยี่สิบกว่าเมตรอ่ะ
เนาะ
โอ้
ความสูงมันนะ
สวยไหม
สวยสวย
ลองเข้าไปดู
อ้าว
แล้วก็เดินมาถึงแล้วนะคะ น้ำตกผาแดงซับพลูค่ะ ที่ตำบลซับสนุ่น โอ้ย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ พี่ปูไปแล้วนะคะ พี่ปูก็ตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้ก็คือ เดือนเมษาเนาะ เดี๋ยว เราจะข้ามสองวันหรือเราจะรอดรอดดีกว่า น้ำคือไม่มีนะคะ ค่ะ หน้าน้ำน่าจะสวยอยู่
ใช่ถ้ามีน้ำอ่ะที่เห็นในรูปอ่ะมีน้ำมันจะสวยมากเลย เขาเขาจะคล้ายๆกับมันไอ้นี่อะไรอ่ะ เหมือนคลองลานอ่ะแต่จะไอ้นั่นเล็กกว่าคลองลานอ่ะ
อืม พระอาทิตย์
คลองลานมีน้ำทั้งปี
ส่วนก็จะมีน้อยตลอดนะ
น้ำนิ่งค่ะ พี่ปุ๊
ฉันกลับ
หาทางกลับค่ะ
ฉันกลับทางเดิมเลย ทางเดินฉันมาฉัน
พยายามหาทางใหม่นะคะ นี่นะคะ ไว้หน้าฝนเจอกันจ้า เห็นในคลิปเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ น้ำตกสวยมากๆเลยค่ะ แต่เรามาหน้านี้ก็เลยไม่มีน้ำนะคะ นึกว่าจะกลับยังไม่กลับจ้า เห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะ
ป่าไม่มีชีวิต
นี่คืออะไรคะ
เดี๋ยวนะคะ
จะถ่ายรูปนะคะ
เดี๋ยวดิฉันดิฉันดิฉันแป๊บนึงนะคะ
หาอะไรคะ
หาแว่นค่ะ
ถ่ายรูปอะไรเขาใช้แว่นกัน
คือถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ใส่แว่นแล้วจะจะแบบไอ้นี่ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง
พี่ปุ๊บอกว่าวันนี้มาดูลาดเราก่อนนะคะ เดี๋ยวพอหน้าน้ำจะมาอีกรอบหนึ่ง จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่มาไม่ไกลนะพี่ปุ๊
ไม่ไกลอ่ะ เพียงแต่ว่า ตอนแรกเราอาจจะไม่รู้เส้นทาง พอไม่รู้เส้นทางมันก็จะ อืมดูเหมือนไกล
พี่ดูอะไรตรงนั้นอะ
มันมีน้ำทุกที่เลยเนาะ
นี่ไงน้ำตก
ใช่
ได้ยินเสียงน้ำไหมล่ะ น้ำตกของแท้
มันมีน้ำขังบ้างแต่ว่ามันไม่ล้นออกไง
<laughs> ทางเดินดีอยู่นะคะ นี่จ้า ดูทางเดินก่อนนะคะ
ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง
ใช่ เราก็รู้อยู่ว่าน้ำช่วงหน้ามีน้ำเราก็มาอีกไง สองช็อตไง เหมือนอะไรนะสำหลันไง บางคนเขาบอกว่าไปสำหลันแล้วไปทีไรก็ไม่เจอน้ำ พอเราไปถ่ายจริงๆสวยเนาะ
อืม สวย สวยไม่สวยกางเกงเปียกหมดอะสามลั่น <laughs> พี่ไง
ใช่
พี่หนู
ข้างหน้าจะต้องเปลี่ยนหางเกงไปใหม่ละ
ต้องใส่กางเกงแค่เลยเข่าอะกางเกงผ้า
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
เอ๊ะทำไมตอนขากลับเหมือนไม่เหนื่อย กลับมันไม่เหนื่อยนะ
โอ้ย
ชวนด้วยนะ
เออ เขาต้องชวนแหละ
ชวนด้วยนะ
อุ๊ย
เอา กำลังตกลงกันนะ ข้างหน้าตรงมา ชวนด้วยนะ จ้ะ เดินป่ากันยาวๆเลยจ้ะ จริงถ้ามีน้ำน่าจะสวยมาก
โอ้ถ้าแปดร้อยเมตร
นี่มี มีทาน
หกกิโลกว่า
มีทานน้ำไหลตลอดทางเลย
กิโลหก
<laughs> มีการคุยข่มเราว่าแปดร้อยเมตรจิบๆนะคะ ถ้าตัวเองไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> เดี๋ยวพาไปขึ้นบันไดให้เข็ดเลย <laughs> ขึ้นบันไดไง
โอ้ยมันต้องให้นี่ก่อนดื่มน้ำเย็นเย็น น้ำไม่เย็นก็ไม่ได้นะต้องน้ำเย็นเย็น
แค่นี้ตอนกลับนี่ถามแล้วนะคะ บอกว่าต้องดื่มน้ำเย็นๆก่อน
โอ้ยวันนี้ไม่ได้ดื่มไอ้นี่มา น้ำเกลือแร่ต้องมีน้ำเกลือแร่ค่ะถ้าจะขึ้นเขาหรือไปไหนเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายให้เสียเหงื่อไปกระชุ่มกระชวย
ยาวไปจ้า น้ำตกผาแดงซับพลูนะคะ ถาม ต้องเลี้ยวเข้ามาตรงสำนักสงฆ์นะคะ เดี๋ยวออกไปดูชื่อให้นะคะ ว่าสำนักสงฆ์ชื่ออะไรนะคะ แต่จริงๆจับแมปมาก็ถึงค่ะ นี่ก็จับแมปมานะคะ น้ำตกผาแดงซับพลู ก็จะพาเลี้ยวเข้าตรงสำนักสงฆ์แล้วก็ไปถาม พระที่อยู่ที่นี่นะคะ ท่านก็บอกว่าให้มาหลังจากเข้าช่วงเข้าพรรษานะคะจะสวยมากๆเลยค่ะ พี่ปูไม่เหนื่อยเลยเว้ย
เตรียมตัวมาดี
ตอนเดินเข้าไปให้พี่ปูเดินนำหน้านะคะ เขาก็เดินริ้ว ตอนขากลับเราขอเดินนำหน้าเขาบ้างนะคะ เราหอบแหกๆเขาอยู่ข้างหลังเขาไม่หอบเลยค่ะ
เฮ้ยข้างหน้าฉันก็ไม่หอบ
เหรอ
เออ
พี่ปูไม่การคุยนะว่าเตรียมตัวมาดีจ้า
ลมหายใจอาจจะมีบ้าง แต่ไม่เหนื่อยนะคะ
ที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ทางที่เราเดินลงไปเมื่อกี้นะคะ พี่ปูกำลังกลับไปที่รถนะคะ ไปเอาเงินมาร่วมทำบุญนะคะ ช่วยค่าน้ำค่าไฟค่ะ โอ้ ลมพัดเย็นสบายมากเลยจ้า
ที่นี่คือศูนย์ธุดงค์ธรรมสถานถ้ำน้ำตกผาแดงซับพลูค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาอีกทีนะคะ ตอนที่ มีน้ำค่ะ ตกลงพี่ปูไว้แล้วนะคะ วันนี้มาสำรวจก่อนค่ะ